ลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวาน นิยมปลูกในภาคอีสานและภาคเหนือ ต้นหม่อนปลูกเพื่อนำใบมาเลี้ยงตัวหนอนหรือตัวดักแด้ ให้ผลิตเส้นไหมที่มีความงดงาม ราคาสูง พอถึงฤดูหนาว ต้นหม่อนก็จะออกผลที่เรียกว่าลูกหม่อน ลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ เป็นพืชในตระกูลเบอร์รี่ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีประโยชน์มหาศาล จากงานวิจัยพบว่าลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ มีประสิทธิภาพในด้านการลดไขมัน บำรุงหัวใจ ต้านอนุมูลอิสระ จึงมีผู้นิยมนำมาทำเป็นน้ำมัลเบอร์รี่ แยมมัลเบอร์รี่ และอื่นๆอีกมากมาย และในคลิปนี้เราก็มีสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับมาฝากทุกๆท่านค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาดูกันนะคะว่าวิธีการทำให้ลูกมัลเบอร์รี่ออกฤทธิ์ในเรื่องของการต้านการอักเสบ อันเป็นสาเหตุของการเจ็บป่วย พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาดูสูตรกันเลยค่ะ
ผสม ผสมสองซองไปเลย ซีมินดริ๊งค์นะคะ ให้แคลเซียมให้วิตามินดี เออ ให้พลังงานแค่ ยี่สิบ แคล นะคะ สาหร่ายสีแดงให้สตรอเบอรี่ สาหร่ายสีแดงเอสตาซินทีน ต้านอนุมูลอิสระ เป็นหวัดบ่อยมากเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ลูกทีมก็น่ารักสุดๆเลยอ่ะ บอกว่าคุณแม่เป็นหวัดบ่อย เก็บมอนเบอรี่มาให้เป็นตะกร้าเลยค่ะ ที่บ้านเขาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอะค่ะ อย่าช้า จัดเลย พอกินเขาเพียวๆเขาก็เปรี้ยวอยู่เนาะ ใส่เลยค่ะ ซีมินดิง กึ่ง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 สองซอง อืม ซีมินดิง สองซอง กับลูกหม่อนหนึ่งโถปั่น จัดเลยค่ะ อย่างข้นๆเลยอ่ะ สีเป็นไงคะ สี เออ มันต้องอร่อยค่ะ มันต้องอร่อย เพราะมอนเบอรี่มันเปรี้ยว กินเพื่อต้านมะเร็ง ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่ ชอบจังเลย ประโยคนี้ ประโยชน์เยอะมาก มอนเบอรี่หากินยากนะคะ ถ้าไม่ใช่ภาคอีสานอ่ะ จะไม่ได้กินเด้อ เพราะภาคอีสานเขาเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมกับภาคเหนือเนาะ อืม เขาเลี้ยงหม่อน เพราะฉะนั้นก็ต้นหม่อนก็จะให้ลูกออกมาแบบนี้ แล้วเขาก็เก็บมาให้ค่ะ เก็บออกมาให้เราก็มาผสมสิคะ คุณแม่ช้าอยู่ยายคุณแม่ก็จัดสิคะ ดูแลสุขภาพค่ะ ก่อนอาหารเช้านี้ค่ะ อื
ซีมินดริ๊งค์ ต้านมะเร็ง ต้านการอักเสบ บรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อม ข้อเข่าอักเสบ ลำไส้เป็นแผล บำรุงหัวใจจากแร่ธาตุถึง เจ็ดสิบสอง ชนิด และได้คุณประโยชน์เต็มๆ จากสาหร่ายแดงภายใต้ทะเลน้ำลึก เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณในครอบครัวให้ดื่มทุกวันนะคะ สั่งซื้อที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม หก สอง สี่ ห้า มีบริการจัดส่งและเก็บปลายทาง ยินดีให้บริการนะคะ